ไทยรัฐเอาข่าวอาจารย์ด่าหมอดูมาลงเมื่อกี้ทำไมกระแสคนคอมเมนต์ตีกลับคะอาจารย์ตีกลับเรื่องอะไรกูไม่เห็นรู้เลย ตีกลับกูนี่นะ ตีกลับกูเรื่องอะไร ก็ไม่แปลกถ้าคนมันจะเห็นด้วยขนาดนั้น ที่มันจะปกป้องหมอดูขนาดนั้น ก็มันยังนั่งดูดวงอยู่เลย กูไม่ติดใจเลยกูไม่สนใจด้วยใครจะด่ากูด่าเลย มึงอยากจะจมปักอยู่แบบนั้นต่อไปก็จมลงไปสิกูไม่ได้ว่าอะไรนี่ มึงอยากจะเชื่อเรื่องหมอดูร่างทรงมึงก็เชื่อต่อไปแล้วแต่มึง ชีวิตมึงอยากจะจมอยู่ความทุกข์แบบนั้นต่อไปก็แล้วแต่มึง ด่ากูเหรอกูไม่รู้สึก ด่าเลยกูไม่รู้สึกอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวเฉยมาก ทัวร์ลงกูไม่เคยสำเร็จกูบอกให้ ลงยังไงก็ไม่ชนะกูเพราะกูจะด่ากลับแบบเจ็บสวดเจ็บแสบรวดร้าวมากกว่าเดิมกูจะบอกให้ อย่ามาเล่นกับระบบนะกูบอกก่อนนะ ให้ตายยังไงมึงก็เถียงเหตุผลกูไม่ชนะ เพราะกูมีเหตุผล มึงมีแต่ความเพ้อเจ้อ ทัวร์จะลงยังไงมึงก็เอาชนะความจริงกูไม่ได้ มึงหาวิธีเอาชนะความจริงกูให้ได้สิ ลองมาดูหน่อยมึงจะเอาชนะความจริงกับที่กูพูดได้ยังไง ลองไหมล่ะ กูเลยไม่เคยกลัวทัวร์เลยเพราะทัวร์บางทีก็ไม่มีเหตุผลปัญญาอ่อน กูไม่สนใจทัวร์หรอกแหกโค้งตายก่อนกูบอกให้ กูจะไปกลัวอะไรอะความจริงกูไม่กลัวสิ่งที่กูพูดไม่ได้พูดอะไรผิดเลยกูพูดถูกทุกประการ ก็มีแต่ทัวร์ปัญญาอ่อนเท่านั้นแหละที่เห็นด้วย คนปัญญาอ่อนเท่านั้นแหละที่ให้ค่ากับเรื่องนี้ เรื่องหมอดู ว่าแม่นพยากรณ์ได้อย่างนั้นอย่างนี้ ก็กูพูดอยู่นี่ไงถ้ามันพยากรณ์เก่งจริงมันจะมีอุทกภัยอัคคีภัย อุบัติเหตุอุบัติภัยเกิดขึ้นได้ยังไงอะ ก็ในเมื่อมึงมั่นใจว่ามึงรู้ทำไมไม่บอกเขาล่วงหน้าล่ะ หรือบอกล่วงหน้าทำไมมึงป้องกันเหตุป้องกันภัยอะไรไม่ได้ล่ะ ก็ถ้ามันเจาะจงไม่ได้แล้วมึงจะพยากรณ์ทำไมจะมีประโยชน์อะไรต่อการพยากรณ์นั้นถ้าสุดท้ายแล้วพยากรณ์ไปก็ไม่สามารถป้องกันอะไรได้พยากรณ์ทำไม ในเมื่อพยากรณ์ไปก็แก้ไขอะไรไม่ได้แล้วจะพูดเพื่อ กูไม่เคยกลัวทัวร์นะยิ่งเรื่องหมอดูเนี่ยกูไม่เคยกลัวเลย กูปาชาดาเรื่องนี้ได้อย่างชัดเจนด้วย เอาสิเถียงเหตุผลกูให้ได้หาเหตุผลมาแต่อย่ามาปัญญาอ่อนนะ อย่ามาข้างๆคูๆนะ กูไม่กลัวอะไรครัวปัญญาทั่วไปอีกทุกทัวปัญญาอ่อนเนี่ย กูไม่เคยตัวกระแสตีกลับถ้ากูกลัวกูไม่กล้าพูดหรอก นะครับสินแสบอกอาจารย์ไม่ได้บวชเอาไม่ได้บวชก็ดีสิกูจะได้ด่าสินแสต่อไป อีสินแสที่พยากรณ์เนี่ยกูไม่รู้นะว่าใครเพราะกูได้ยินจากมึงเนี่ย อันนี้กูไม่รู้นะว่ากูจะไม่ได้เห็นคลิปอะไรใครมาพยากรณ์ถึงกูกูจะไม่ได้บวชกูไม่รู้ แต่ถ้ากูไม่ได้บวชกูด่ามึงฉ่ำเลยนะ พยากรณ์ดีๆนะ ถ้ากูไม่ได้บวชคนที่ซวยคือมึงนะกูบอกก่อนนะ พยากรณ์อะไรคิดนิดนึงนะ คิดดีๆนะมึง กูไปเนี่ย ทุกคนเนี่ย happy หมดเลยนะ โดยเฉพาะกลุ่มพวกหมอดูร่างทรงสินแสเนี่ย แต่ถ้ากูอยู่เนี่ยความชิบหายเกิดขึ้นกับพวกมึงต่อไปไม่หยุดไม่ถอยนะ ใครก็ตามขวางกูไม่กูบวช เตรียมตัวนะยาวนะกูบอกให้และกูเนี่ยถ้าอยู่กูอยู่ค้างฟ้าด้วยกูไม่ล่วงง่ายๆนะกูบอกให้ กูอยู่ค้างเลย กูจะตกยังไงกูก็กลับมาได้มึงรอดูได้เลย ที่กูมหัศจรรย์ที่สุดคืออะไรรู้ไหมมีพวกปัญญาอ่อนบางคนพูดยังไงรู้ไหม ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเชื่อหมอดูเลย มึงฟังนะตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเชื่อหมอดูเลย แต่หมอดูจู่ๆมาทำนายเรื่องแผ่นดินไหวแม่นมากก็เลยเชื่อเลยนะแต่วันนี้เป็นต้นไปเชื่อหมอดูเลย ตอแหล คนที่พูดอย่างนี้เชื่อมาตั้งแต่เกิด มึงไม่ใช่เพิ่งเชื่อจ้า ตอแหล ไม่เคยเชื่อเลยแต่เขาทำนายแม่นมากก็เลยเชื่อแผ่นดินไหวจริงๆตอแหล กูงงอีกคนตรรกะแบบนี้เลยมากสุดๆอาจจะแค่รักษา character ตัวเองผมเข้าใจแต่มันไม่น่ารักและไม่น่าเลื่อมใสเลยครับกูไม่ได้ให้มึงมาเลื่อมใสกู กูสอนทุกวันนี้กูไม่เคยให้ใครมาเลื่อมใสกูไม่จำเป็นต้องมาเลื่อมใสกู กูเคยขอให้มึงมาเลื่อมใสกูเหรอ กูขอให้มึงมานับถือศรัทธากูเหรอกูเคยขอใครสักคนหนึ่งไหม ถ้ากูต้องการคนนับถือศรัทธากูไม่นั่งด่าฉ่ำแบบนี้หรอก กูพูดจาอ่อนหวานแบบคนสันดานแบบมึงไปแล้วกูพูดจาสุภาพแบบมึงไปแล้วถ้ากูต้องการคนเยินยอสรรเสริญ กูไม่ใช่สันดานแบบมึงนี่ มานั่งสอนธรรมะมานั่งพูดกับคนอื่นเขาเพื่อให้อยากได้ลาภสักการะชื่อเสียงเยินยอจากชาวบ้านกูไม่เคยอยากได้ ถ้ากูอยากได้กูจะด่าเหรอ กูด่าทุกคนกูไล่ทุกคนหมดจะอยู่ก็อยู่จะไปก็ไปกูไม่สนใจพวกมึงหรอก กูพูดความจริงรับไม่ได้ก็ใส่หัวกระบาลออกไป รับได้ก็อยู่ต่อ กูจะมานั่งสนใจอะไรกับชื่อเสียงเยินยอกูไม่สนใจหรอก ไร้สาระ กูไม่ได้ทำทุกวันนี้เพื่อให้ตัวเองน่านับถือ กูทำให้มึงมีโอกาสได้ยินได้ฟังสัจจะความจริง ส่วนมึงจะนับถือไม่นับถือกูหรือไม่นับถือกูเรื่องของมึงไม่เกี่ยวกับกู หน้าที่กูคือให้ความจริงให้ความรู้ ส่วนมึงจะรู้หรือไม่รู้เป็นเรื่องของมึง รับได้ก็รับรับไม่ได้ก็เรื่องของมึง กูไม่จำเป็นต้องมานั่งปรุงแต่งปั้นแต่งตัวเองให้คนมานั่งเยินยอสรรเสริญกูทำไปเพื่ออะไรไร้สาระ กูไม่ทำหรอกปัญญาอ่อน ให้ตายยังไงมึงก็เถียงเหตุผลกูไม่ชนะ เพราะกูมีเหตุผล มึงมีแต่ความเพ้อเจ้อ ทัวร์จะลงยังไงมึงก็เอาชนะความจริงกูไม่ได้ มึงหาวิธีเอาชนะความจริงกูให้ได้สิ ลองมาดูหน่อยมึงจะเอาชนะความจริงกับที่กูพูดได้ยังไง ลองไหมล่ะ กูเลยไม่เคยกลัวทัวร์เลยเพราะทัวร์บางทีก็ไม่มีเหตุผลปัญญาอ่อน กูไม่สนใจทัวร์หรอกแหกโค้งตายก่อนกูบอกให้ กูจะไปกลัวอะไรอะความจริงกูไม่กลัวสิ่งที่กูพูดไม่ได้พูดอะไรผิดเลยกูพูดถูกทุกประการ ก็มีแต่ทัวร์ปัญญาอ่อนเท่านั้นแหละที่เห็นด้วย คนปัญญาอ่อนเท่านั้นแหละที่ให้ค่ากับเรื่องนี้ เรื่องหมอดู ว่าแม่นพยากรณ์ได้อย่างนั้นอย่างนี้ ก็กูพูดอยู่นี่ไงถ้ามันพยากรณ์เก่งจริงมันจะมีอุทกภัยอัคคีภัย อุบัติเหตุอุบัติภัยเกิดขึ้นได้ยังไงอะ ก็ในเมื่อมึงมั่นใจว่ามึงรู้ทำไมไม่บอกเขาล่วงหน้าล่ะ หรือบอกล่วงหน้าทำไมมึงป้องกันเหตุป้องกันภัยอะไรไม่ได้ล่ะ ก็ถ้ามันเจาะจงไม่ได้แล้วมึงจะพยากรณ์ทำไมจะมีประโยชน์อะไรต่อการพยากรณ์นั้นถ้าสุดท้ายแล้วพยากรณ์ไปก็ไม่สามารถป้องกันอะไรได้พยากรณ์ทำไม ในเมื่อพยากรณ์ไปก็แก้ไขอะไรไม่ได้แล้วจะพูดเพื่อ กูไม่เคยกลัวทัวร์นะยิ่งเรื่องหมอดูเนี่ยกูไม่เคยกลัวเลย กูปาชาดะเรื่องนี้ได้อย่างชัดเจนด้วย เอาสิเถียงเหตุผลกูให้ได้หาเหตุผลมาแต่อย่ามาปัญญาอ่อนนะ อย่ามาข้างๆคูๆนะ กูไม่กลัวอะไรครัวปัญญาทั่วไปอีกทุกทัวร์ปัญญาอ่อนเนี่ย กูไม่เคยตัวกระแสตีกลับถ้ากูกลัวกูไม่กล้าพูดหรอก จะไปกลัวทำหอกอะไรกับไอ้ทัวร์ปัญญาอ่อนพวกนี้ ทัวร์งมงายทัวร์ไร้สาระทัวร์เพ้อเจ้อ อยู่ของท่านแบบฆราวาสดีแล้วขนาดวาจาคำพูดไม่เหมาะสมกับการเป็นพระเลยแหม เดี๋ยวกูไปบวชพระกูก็หยุดพูดเองแหละ ก็กูไม่ได้เป็นพระทำไมกูจะพูดไม่ได้แต่เวลากูไปเป็นพระกูก็หยุดพูดไงก็แค่นั้นเอง มึงมีสิทธิ์อะไรไปห้ามใครว่าใครควรบวชไม่ควรบวชมึงเป็นพระพุทธเจ้าเหรอ มึงสามารถตัดสินแทนคนอื่นได้ว่าควรแก่การบวชหรือไม่ควรแก่การบวชมึงคิดเองเออเองได้เหรอ นี่มึงแต่งตั้งตัวเองเป็นพระพุทธเจ้าแล้วนะเนี่ย ฮะสามารถบอกห้ามใครได้ก็ได้ว่าอันนี้ควรแก่การบวชไม่ควรแก่การบวชวาจาแบบนี้ควรบวชวาจาแบบนี้ไม่ควรบวชมึงไปหามาสิพระพุทธเจ้าเคยบอกตอนไหน อย่ามาพูดอะไรปัญญาอ่อนนะกูกลัวกระโถนเขวี้ยงปากมึงนะกูบอกก่อนนะ ปากไม่ดีกระโถนลงปากนะ ทำบุญเยอะได้เป็นเทวดา แม่บ้านอาจารย์เป็น FC อาจารย์ร้องกรีดบอกถูกหวยอาจารย์50 บาทดีใจมาก มึงเป็นลูกศิษย์ FC กูแบบใดเนี่ยกูบอกว่าไม่ต้องเล่นหวยแต่พวกมึงก็เล่นกันฉ่ำเหมือนกันแล้วเนี่ย FC แบบใด กูสอนว่าไม่ต้องเล่นหวยอย่าโลภเพ่งเล็งอย่าได้ทรัพย์ของคนอื่นเขาแต่ซื้อฉ่ำกันทุกคนกูงงมาก ฟังหรอกมีแต่เลื่อนผ่านโอ้โหนี่มึงขนาดเลื่อนผ่านนะเนี่ย มึงเลื่อนผ่านแล้วมึงพิมพ์ได้ยังไงอะ เวลาเลื่อนผ่านมึงต้องเลื่อนอย่างนี้ไม่ใช่เหรอปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มึงเลื่อนผ่านแบบใดพิมพ์ได้ ไม่เคยฟังหรอกเลื่อนผ่านอย่างเดียว เลื่อนผ่านแบบใดพิมพ์ได้ โอ้ตาย สมองกลับแล้วกูว่า เลื่อนผ่านแบบใดพิมพ์ฉ่ำ แบบนี้ที่มึงดูตัวอย่างไว้เลื่อนผ่านแบบนี้แหละ
เบียร์มึงแดกของขบเคี้ยวหลังเที่ยงอีกแล้วนะไหนมึงบอกศีลแปดหลอกตัวเองไม่พอก็หลอกคนอื่นอีก อ้าว แล้วทำไมกูจะแดกของขบเคี้ยวไม่ได้มันมีบัญญัติข้อไหนว่าห้ามแดกของขบเคี้ยว พระเจ้าบัญญัติห้ามแดกอาหาร ไปเอามาจากไหนว่าห้ามแดกของขบเคี้ยวเดี๋ยวก็ตีปาก โง่และอวดฉลาดนะ เกี่ยวอะไรกับเคี้ยวไม่เคี้ยว กูแดกว่านหางจระเข้มันเป็นยาวักชีวิตทำไมกูจะแดกไม่ได้ วัดป่าเขาก็ฉันกันเป็นเรื่องปกติโง่และอวดฉลาดนัก